And just being here now. สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะก็มาส่งพลังให้เมืองไทยกันนะคะ ที่กิ่งแก้วใช่ไหมคะ เมื่อวานก็ได้ ส่งพลังไปแล้ว จากช่วงเวลาประมาณห้าทุ่มสี่สิบเอ็ดนาทีที่เริ่ม และวันนี้ก็ได้รับข่าวนะคะว่า พี่ออนลูกศิษย์ mentor โปรแกรมนะคะ ก็ส่งข้อความมาเมื่อเช้า ได้รับข่าวว่าปิดวาล์วได้แล้ว เวลาห้าทุ่มสี่สิบห้านาที ว้าวมากๆ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคนที่มีส่วนร่วมในการส่งพลังครั้งนี้นะคะ ทั่วโลกทั่วประเทศเลยนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่เพจโค้ชออนนะคะ โค้ชออน Spiritual and Energy Expert ปรับสมดุลพลังชีวิตนะคะ วันนี้รอเพื่อนๆอีกแป๊บหนึ่งเราจะมาร่วมส่งพลังให้กับ หลายๆคนเลยนะคะ ที่กำลังอยู่ในภาวะของการ ที่อยู่ในกลุ่มเสี่ยงใช่ไหมคะ จาก หนึ่งกิโลถึง ห้ากิโลนะ แต่วันนี้โค้ชออนไม่ได้อ่านข่าว ใครได้อ่านข่าวได้ติดตามข่าวร่วมส่งคอมเมนต์แล้วก็ แบ่งปันด้วยนะคะ โค้ชออนจะได้ช่วยและส่งกำลังให้ถูกที่ถูกจุดไวยิ่งกว่าแสง วันนี้ก็รอเพื่อนๆอีกแป๊บหนึ่งสัก สี่ห้า คนแล้วค่อยเริ่ม เพราะว่าเดี๋ยวโค้ชออนมี นัดกับลูกศิษย์อีก สามสี่ ท่านนะคะ พร้อม รอเพื่อนๆมาก่อนแล้วก็ค่อยคุยกันนะคะ ว่าเราจะเริ่มยังไงก็คือแบบสั้นๆเลย ไม่เห็นคอมเมนต์นะคะ ทุกคนเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ เพราะว่าไม่ได้เอาโทรศัพท์อีกเครื่องมา อ่าสวัสดีค่ะครูถาสวัสดีค่ะน้องแหวน สวัสดีค่ะป้าแมวมารับพลังค่ะ ขอบคุณค่ะทุกคนอ่าไม่ต้องใช้โทรศัพท์ เพราะว่าอีกเครื่องนี้ค้างต้องปิดเครื่องก่อนเนาะไม่เป็นไรค่ะ แชร์ไปเรียกเพื่อนๆขอบคุณมากมากค่ะน้องแหวน คือแบบดีใจมาก เพราะว่าในช่วงเวลาที่แบบเราเนาะเมื่อวานน่ะเราส่งพลังก็คือ ยี่สิบเอ็ดจุดสี่หนึ่ง เนาะเริ่มประมาณ สี่ห้า ก็คือเริ่มต้องกลับไปย้อนรีวิวตรงนั้น เพราะว่าอันนี้มหัศจรรย์มาก ซึ่งถ้าทุกคนฝึกพลังจิตนะ ทุกคนสามารถทำได้นะ อา อาจต้องใช้ระยะเวลาค่อนข้างพอสมควรในการฝึก เพื่อจะเข้าไปคอดีฟแบบนี้ ซึ่งสามารถทำได้ทุกอย่าง เพราะว่ามนุษย์เราไม่เชื่อในความสามารถของตัวเอง เราเชื่อ ที่เป็นข้างนอกออกไป โรงเรียนไม่ได้สอนแบบนี้ เพราะว่าถ้าเป็นแบบนี้ทำแบบนี้นะ ก็คือจะผิดนะ ผิดโลกหรือว่าเป็นแกะขาวนะ ไม่ได้เป็นแกะดำเนาะ แต่ส่วนมากจะเป็นแกะดำนะคะ ทุกคน อ่า ก็เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ เครื่องโทรศัพท์ค้าง ก็ดีใจมากๆเลยว่าแบบ ได้รับผลลัพธ์เมื่อเช้า แล้วก็สุดยอด เพราะว่าเที่ยวก่อนที่โค้ชออนไปเมืองไทยนะคะ ก็ แป๊บหนึ่งนะคะทุกคน ก็ได้คุยกับ ลูกศิษย์ มีพี่เอกกับแตงไทยที่ได้ช่วยดูแลโค้ชออนที่หลังจากออกจากกักตัวเนาะก็เกี่ยวกับโควิดแตงไทยเขาพูดมาเล่นๆเฉยๆว่าเป็นแบบนี้แบบนี้สามวันหลังจากนั้นทั้งประเทศก็คือปลดนะคะตั้งนะปลดอ่าปลดล็อกอ่าทุกคนก็อยู่ได้ประมาณเดือนเดือนกว่าหลังจากโค้ชออนกลับมาที่อเมริกาไม่ถึงสองอาทิตย์ อ่าเหมือนเดิมอีกซึ่งอันนี้ใครที่ฝึกได้นะคะบ่อยๆดีตรงที่ว่าไม่ว่าอะไรเกิดขึ้นสติมาปัญญาเกิดรู้เท่าทันแล้วก็ตามทัน นะคะไม่ว่าอะไรเกิดขึ้นแต่คนที่ไม่ได้ฝึกนะคะก็จะอยู่ในกลุ่มความเชื่อความคิดเดิมๆอ่าเลยทำให้ชีวิตเป็นไปตามที่เขาเชื่อ นะเชื่อว่าเกิดเรื่องร้ายก็จะต้องเกิดเรื่องร้ายจะมีมวลพลังงานหรือบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้ชีวิตเขาเป็นไปตาม นะคะเป็นไปตามความคิดที่เขาคิดอ่าแต่ทั้งนี้ทั้งทั้งหมดทั้งมวลไม่สามารถฝืนธรรมชาติได้คนที่สามารถฝึกและเข้าใจตรงนี้ได้ก็เป็นประโยชน์กับตัวเองอย่างยิ่งเพราะว่าเราอยู่ด้วยความปลอดภัยมั่นใจมั่นคงกับชีวิตของเรานะคะอ่าก็เข้ามาแล้วประมาณเก้าคนสวัสดีค่ะพี่อึงสวัสดีค่ะทุกคน อ่าก็เดี๋ยวประมาณแป๊บหนึ่งนะคะแปดคนมาแปดคนแล้วอ่าโอเคเก้าคนกับโค้ชออนเราได้เริ่มเลยเนาะพร้อมแล้วกดหนึ่งนะคะเพราะว่าไม่แน่ใจว่าคอมเมนต์ในนี้ delay หรือเปล่าอ่าโค้ชออนเปลี่ยนแพลตฟอร์มใหม่นะก็ อ่า ถ้ายังไงก็กดหนึ่งนะคะทุกคนกดกดหนึ่งก็ได้นะคะพร้อมแล้วจะได้เริ่มเลย คอมเมนต์อาจ delay นะคะ โทรศัพท์ก็ไม่ได้เอามา ตัวนี้ค้าง อ่ะโอเคพร้อมนะคะทุกคน โอเคเนาะ อ่ะโอเคคิดว่าคอมเมนต์ delay มากกว่า ฝึกแล้วก็วันนี้เรา ขอขอส่งพลังให้กับคนที่อยู่ในกลุ่มพื้นที่เสี่ยงนะคะเพื่อนอ่ะพี่ป๋อมแล้วก็มีใครอีกนะคะ เมื่อวานโค้ชหมิวลูกศิษย์โค้ชหมิวแล้วก็แม่ของขวัญเนาะครอบครัวแม่ของขวัญ <coughs> อ่าโอเคค่ะหายใจเข้าลึกๆและเพื่อนๆของเรานะคะใครรู้จักคนไหนที่อยู่ในพื้นที่เสี่ยงก็ส่งไปได้เลยแต่ว่าวันนี้นะคะขอว่าเราไม่ขอ ไม่อ่าขอให้ตัวเองส่งพลังล้านเปอร์เซ็นต์ให้กับพื้นที่ตรงนี้นะคะกับทุกคนนะคะทุกหน่วยงานโอเคพร้อมแล้วค่ะหายใจเข้าลึกๆค่ะ แล้วก็กลั้นหายใจนะคะกลับมาอยู่กับที่นี่เดี๋ยวนี้รับรู้ถึงพลังงานที่อยู่รอบกายรอบตัวความรู้สึกนะคะที่มีอยู่ที่เป็นอยู่ปัจจุบันนี้แล้วก็ปล่อยลมออกนะคะ อ่า ยอดเยี่ยมมากค่ะทุกคน หายใจเข้าลึกๆนะคะ แล้วก็ให้รับรู้ถึงปัจจุบันขณะที่นี่เดี๋ยวนี้ รับรู้ถึงลมนะคะ ที่เข้ามากระทบกายร่างกายนะคะ แล้วก็พลังงานที่ฝ่ามือฝ่าเท้า แล้วก็ปล่อยลมออกนะคะ เคลียร์เรียบร้อยแล้วนะคะครูถา ยอดเยี่ยมมากค่ะทุกคน วันนี้พลังงานดีมากๆเลย หายใจเข้าลึกๆนะคะ ครั้งที่สามนะคะ อ้าว รับรู้ถึงที่นี่เดี๋ยวนี้ มีร่างกาย มีชีวิต มีลมหายใจ ฝ่ามือฝ่าเท้าก้นกบมาอยู่ที่ขาฐานกายนะคะ แล้วปล่อยลมออกนะคะ อ่า โอเคค่ะ ยอดเยี่ยมมากค่ะ ครั้งที่สี่นะคะ หายใจเข้าลึกๆ แล้วก็ปล่อยลมลงนะคะ ครั้งนี้นะคะ ปล่อยอ่าไปที่ฝ่าเท้าเลยเนาะ แล้วก็ส่งพลังไปที่ใจกลางโลกนะคะ แล้วก็ส่งพลังนี้เป็นความปึก มั่นคงเด็ดเดี่ยว เราจะทำในระยะเวลาที่สั้นๆ เพื่อประหยัดเวลานะคะ อ่า รับรู้ถึงพลังงานถึงความรู้สึก แล้วปล่อยให้พลังนั้นขึ้นมาที่ฝ่าเท้าก้นกบหัวใจของเรานะคะ ให้พลังแห่งรัก พลังแห่งความปลอดภัย ให้กายให้ใจ ให้ทุกอนุธาตุของเราก่อนนะคะ ขอบคุณ ทุกเซลล์ อวัยวะทุกส่วนนะคะ สามสิบสอง ครบทุกอย่างที่ทำให้เราแข็งแรง มีความสุขตื่นรู้เบิกบานอยู่กับที่นี่เดี๋ยวนี้ ขอบคุณพลังรักพลังแห่งสติพลังแห่งปัญญานี้ที่ให้เราได้มีชีวิตที่สดใสสดชื่นนะคะ แล้วก็ปลอดภัยจากทุกสรรพสิ่ง มั่งคั่งเหลือเฟือจากภายในสู่ภายนอก ตอนนี้ให้ขยายกำลังนี้นะคะ ออกไปสู่ลูกหลานครอบครัวของเราก่อน พ่อแม่พี่น้องนะคะ แล้วก็ผู้คนที่เรารู้จัก หมู่บ้านตำบลอำเภอจังหวัดประเทศนะคะ และในตอนนี้เราจะ ขยายออกไปทุกทวีปเลยนะคะ ทุกประเทศทุกทวีป จักรวาลนี้ แล้วก็ทุกๆจักรวาลไม่มีประมาณ ให้พลังแห่งความรักนี้สลาย ขยายแล้วก็สลายเป็นหนึ่งเดียวนะคะ รวมเป็นหนึ่ง แล้วก็ค่อยๆกลับเข้ามานะคะ reverse เข้ามากลับเข้ามา ย้อนกลับเข้ามานะคะ ให้สุด ให้สุดนะคะ ที่กายที่ใจของเราตอนนี้นะคะ แล้วก็ให้พี่โคด้วยนะคะ ไวรัสทุกชนิดนะคะ เชื้อโรคทุกชนิด ทุกเผ่าพันธุ์ และตอนนี้เราจะส่งพลังนี้นะคะ ให้กับ ผู้คนที่เรารู้จักนะคะ แล้วก็ผู้คนที่เกิดเหตุการณ์ระเบิดนะคะ ที่กิ่งแก้ว โอเคนะคะ ส่งพลังนี้นะคะ ให้ความปลอดภัยกับเจ้าหน้าที่ทุกท่านทุกหน่วยงานรวมทั้งครอบครัว ของเจ้าหน้าที่นะคะ ผู้คนที่เกี่ยวข้องเจ้าของโรงงาน ทุกคนที่อยู่ในพื้นที่เสี่ยง พื้นที่ พื้นที่อันตราย ผู้คนที่ได้ย้ายออกมาแล้ว ที่ยังมีความกังวลเรื่องบ้านเรื่องค่าใช้จ่าย ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ให้ทุกคนรู้สึก ถึงความมั่นคงปลอดภัย มีความสุขสำเร็จสร้างความสุขให้กับชีวิตและตัวเองครอบครัวได้อย่างมั่งมั่งคงมั่งคั่งนะคะอ่ะ โอเคค่ะ ก็ สวัสดีค่ะน้องออนมาพร้อมกันเนาะก็มาได้ร่วมสุดท้าย ส่งพลังความรักความปรารถนาดีความปลอดภัยกับ ที่เมืองไทยเนาะที่กิ่งแก้วเหตุการณ์ระเบิดที่เมืองไทยให้ทุกอย่างสำเร็จราบรื่นไปด้วยดีนะคะเดี๋ยวเรามาดูข่าวกันว่าใครมีข่าวอะไรก็อัปเดตด้วยเพราะว่า เมื่อวานก็พี่ออนได้อัปเดตมาจากช่วงเวลาที่เรา ส่งพลังไปห้านาทีเนาะสี่นาทีห้านาทีก็ปิดวาล์วได้แต่ไม่รู้ว่าข่าวนี้จริงหรือเท็จก็คือใครมีข่าวใครมีข้อมูลมีอะไรก็คอมเมนต์มาได้นะคะก็ดีใจอย่างยิ่งที่ได้เป็นส่วนหนึ่งได้มีส่วนร่วมให้ หลายๆคนหลายๆชีวิตหลายๆดวงจิตทุกๆดวงจิต นะคะที่อยู่ในความทุกข์ยากความลำบากตรงนี้ได้มีชีวิตได้มีจิตใจที่เข้มแข็งและก็มีพลังใจที่เด็ดเดี่ยวมั่นคงขึ้นเนาะวันนี้ก็ไปแล้วนะคะหาก ยังไงก็มาเจอกันอีกวันสองวันนะคะดูความเป็นไปว่าถ้าโค้ชออนมีลูกศิษย์เยอะก็พักผ่อนแต่ตรงนี้ก็มาประมาณ สิบถึงยี่สิบ นาทีมาเป็นขวัญกำลังใจให้กับเมืองไทยโดยเป็นการขอบคุณพื้นแผ่นดินไทยที่ได้เกิดมานะคะแล้วก็ได้มีชีวิตอยู่ทุกวันนี้รักประเทศไทยรักคนไทยนะคะรักโลกนี้รักประเทศอเมริกาและก็รักชีวิตนี้รักทุกดวงจิตและทุกคนทุกท่านนะคะที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับชีวิตของโค้ชออนตั้งแต่เกิดมาจนถึงปัจจุบันนี้นะคะทุกวินาทีทุกลมหายใจเข้าออกและจนถึงอันนะคะวินาทีสุดท้ายบนโลกนี้ขอบคุณ ความรักของโลกนี้นะคะที่ไม่มีประมาณวันนี้ไปแล้วสวัสดีค่ะ